คุณหวานครับ นี่มันเงินอะไรเหรอครับ
ก็เงินโอทีของพวกแกสองคนไง
เงินค่าโอทีมันควรจะมากกว่านี้นี่ครับ
นี่ พวกแกสองคนทำงานได้ไม่ถึงเดือน ได้โอที20 บาทมันก็ดีแค่ไหนละ ฉันทำงานมาตั้งนาน ได้แค่ไม่กี่ร้อยเอง รีบทำงานจะได้รีบกลับบ้าน
คุณเฟิร์สอยู่ไหมครับ
นี่นายเป็นใคร ทำไมก่อนเข้ามาไม่รู้จักเคาะประตูก่อน
พอดี ผมมีธุระมาคุยกับคุณเฟิร์สนะครับ ว่าแต่ คุณเป็นใครเหรอครับ
ฉันเป็นว่าที่ภรรยาของคุณเฟิร์ส ตำแหน่งรองผู้จัดการที่นี่ นายมีธุระอะไรไม่ทราบ
อ๋อ ไว้ เดี๋ยวผมมาอีกทีแล้วกันครับ
เดี๋ยว พอดีฉันหิวน้ำอ่ะ คอแห้ง อยากกินน้ำมะนาวอุ่นสักหน่อย นายช่วยไปหาให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
นี่มันน้ำเปล่านี่ ฉันสั่งน้ำมะนาวไปไม่ใช่เหรอ
ถ้าคุณอยากกินน้ำมะนาว ทำไมคุณไม่ลงไปซื้อเองล่ะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่บริษัทเรามีแค่น้ำเปล่า
แกก็ลงไปซื้อให้ฉันสิ ทำไมพนักงานที่นี่มันซื่อบื้อจังวะ
โอเคครับ ได้ครับ ได้แล้วครับ
อะไร
ทั้งหมด 45 บาทครับ
ติดไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวฉันจ่าย
คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เกิดเป็นคนน่ะอย่าซื่อให้มันมาก ยิ่งเป็นพนักงานกระจอกกระจอกแบบนายแล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้จักประจบสอพอเจ้านาย มันไม่เจริญก้าวหน้าหรอกนะ รู้ไหม
ขอบคุณนะครับที่แนะนำแต่ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมขอตัวก่อนนะครับ
จะรีบไปไหนแล้ว มาคุยกันก่อนสิ ฉันได้ข่าวว่าวันนี้เขาแจกโบนัสให้พนักงานบริษัท ถ้านายอยากอยู่สบาย นายก็โอนมาให้ฉันสิ 5,000
ผมว่าจะไม่อะไรกับคุณแล้วนะ ทำไมคุณถึงกล้าทำพฤติกรรมแบบนี้ในบริษัท มันจะมากเกินไปแล้วนะครับ
นี่ นายกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ ได้ อยากลองดีนักใช่ไหม ฮัลโหลค่ะพี่เฟิร์ส ช่วยจัดการพนักงานคนหนึ่งทีสิคะ
แล้วมันเป็นใคร อยู่แผนกไหน เดี๋ยวพี่จะไล่มันออกให้
คุณเฟิร์ส มาพบผมที่ห้องคุณเดี๋ยวนี้
นี่แกเป็นใคร
ผมจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกครับ มันคงไม่เกี่ยวอะไรกับคุณหรอก
สวัสดีครับคุณฟ้า เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะครับ
ดูเหมือนว่า ผู้หญิงคนนี้เขาจะมีปัญหากับผมนะครับ คุณช่วยจัดการหน่อยได้ไหม
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่จริงเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ต้องขออภัยท่านประธานด้วยนะครับ ผมขอโอกาส ขอโทษได้ไหมครับ
ไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้น คุณช่วยไล่ผู้หญิงคนนี้ออกก็พอ อ๋อ รวมถึงตัวคุณด้วยนะครับ เก็บสวยในที่ทำงาน ใช้เส้นสายแต่งตั้งตำแหน่งให้กันเอง ใช้อำนาจข่มเหงพนักงาน คนแบบนี้น่ะเหรอครับ ที่เป็นหัวหน้าคน
ท่านคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมจะหางานจากที่ไหนทำล่ะครับ ผมขอร้องแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ
พี่เฟิร์ส พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ท่านประธานครับ ช่วงนี้หางานยาก ถ้าผมตกงาน ผมจะเอาอะไรกินล่ะครับ
นั่นมันก็เรื่องของคุณครับ